สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนจ้า สวัสดี FC หวยลาวและหวยฮานอยทุกๆท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามทุก love ทุกไลค์ทุกๆกำลังแรงใจเนาะมื้อนี้จอยก็มีแนวทางฮานอย รวม4นอยงวดประจำของวันที่ 13 เดือน 10 2564 มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมจ้า แต่ก่อนสิไปรับชมวันที่ 13 ก็มาเบิ่งผลสรุปวันที่ 12 เดือน 10 กันก่อนเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางฮานอยจ้ะฮานอยรวม4นอยวันที่ 12 น้องจอยให้ชุดเน้นอยู่ที่เด่น 50 วิ่งลูดจ้าชุดกันน้องจอยให้เด่น 2 จ้า ผลสรุปนอยเฉพาะกิจ 914 14 อันนี้รุดไปเนาะจ้า นอยเฉพาะกิจ 2 ตัว 85 85 58 มีไหมเอ่ยอ้าว58บ่มีเนาะจ้ะเนาะ58 85บ่มีจ้าน้องจอยมีหาเก่าเนาะจ้ะเนาะ58 85บ่มีจ้าน้องจอยเข้าเด่น 5 จ้า เด่น 5 วิ่งรูด 5น้อยพิเศษ 701 01อ้าว01นี้น้องจอยเข้าน้อยพิเศษตรงๆจ้า01จ้า2ตัวบนน้อยพิเศษ มาตรงๆเลยเนาะจ้ะเนาะ น้อยพิเศษ2ตัวล่าง19จ้า19อันนี้รุดไปเนาะจ้า น้อยปกติ618 18มีไหมเอ่ย18น้องจอยกับบ่มีเนาะจ้ารุดไป ปกติ2ตัวล่าง09มีไหมเอ่ย09โอ้ย09น้องจอยกับบ่มีเนาะจ้ะเนาะน้องจอยจ้อบ่ถึง09จ้ะน้องจอยจ้อ01 02 07 08จ้าพี่น้องจ้า09อันนี้น้องจอยก็รุดไปเนาะจ้ะเนาะ น้องจอยมาเข่าเด่นเด่น0วิ่งรูด0จ้า สายวิ่งสายรูดมาตรงๆ09เนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าสายรูดสายวิ่งถือว่าเขาตรงๆเนาะเฮอย่างเดียวจ้าสายรูดสายวิ่งน้อย VIP 8 7 4 74อันนี้น้องจอยก็รูดไปเนาะจ้า VIP 2ตัวล่าง00จ้าพี่น้องจ้า00น้องจอยรูดไปเนาะจ้ะเนาะน้องจอยมาเข้าเด่น0วิ่งรูด0จ้าเอาสายรูดสายวิ่งเข้าตรงๆเฮจ้าสายรูดสายวิ่งสำหรับแนวทางฮานอยงวดประจำของวันที่12รวม4นอยน้องจอยเข้าน้อยเดียวเนาะจ้ะเนาะน้อยเดียวก็คือน้อยพิเศษจ้า01ตรงๆแล้วก็มาเข้าเด่น5จ้า แล้วก็เด่น5วิ่งรูด5เด่น0วิ่งรูด0จ้าพี่น้องจ้าสำหรับสายรูดสายวิ่งเนาะจ้ะเนาะถ้าเกิดว่าเอาไปรูดไปวิ่งก็สิได้ทั้งเบิด4น้อยเลยเนาะจ้ะเนาะน้อยเฉพาะกิจ8558เนาะจ้าแล้วก็น้อยปกติจ้าน้อยปกติ 09 แล้วก็นอย VIP 00เนาะจ้ะเนาะสำหรับสายรูดสายวิ่งก็ถือว่าสิเข้าเต็มๆเนาะจ้ะเนาะนี่น้องจอยเข้าไปน้อยเดียวจ้ะขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับสายรูดสายวิ่งขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ตามแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมจ้าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำแนวทางอาจสิมีเขามีหลุดนะจ๊ะเนาะปรับปรุงกันไปจ้ะชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นฮานอยรวม4นอยงวดประจำของวันที่13เดือน10 2564ชุดเน้นน้องจอยให้เด่นอยู่ที่1 2จ้าชุดเน้นเด่น1 2 1 1 1 4 1 6 1 7 2 0 2 3 2 8 29ชุดกันเด่น3จ้า30 31 33 39คู่เด่นเนาะจ้าคู่เด่น12จ้า คู่เด่น12เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นเนาะ ตัวเน้น33จ้า28จ้า16อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้าพี่น้องจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็แคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้นอกจากถ้าเกิดเรามักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถใส่ไปเป็นแนวทางได้จ้าถ้าเกิดเราบ่มักตามที่น้องจอยเน้นก็สามารถเบิ่งคู่อื่นเนาะจ้าแนวทางก็อาจสิมีเขามีรุดเนาะปรับปรุงกันไปจ้าชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเลือกตัวที่ชอบแล้วก็อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้าขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนเนาะจ้ามีโชคมีชัยกันทุกคนเด้อจ้าเข้ามาเลยก็ฝากเป็นกำลังใจกับน้องจอยเนาะจ้าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมาจ้าสำหรับคลิปนี้จอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า